Chalotte เขาเกิดจากการที่จะเป็นอวตารของแม็ก มันมีส่วนหนึ่งที่เหมือนมันเป็นปมในใจแม็กตั้งแต่เด็กว่าเราเป็นคนผมหยิก แม็กก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้ Chalotte เหมือนภูมิใจในการที่ได้เป็นตัวเอง
เออมันแบบน่ารักมากเลยอะ
มันดู มันดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆค่ะ แต่มันคือมันฝังใจมากเลยนะ แบบเมื่อก่อนแม็กแม็กตอนสมัยเด็กเรารู้สึกว่าถ้าเรามีลูกอ่ะเราจะขอให้ลูกอ่ะเกิดมาผมตรงเพราะเราสงสารเขาอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ
น้อยใจ
มันแบบมัน
<laughs> โอ้
ถ้าถามว่าความรู้สึกในอดีตอ่ะโอ้มันมีมากมายเป็นล้านความรู้สึกเลยค่ะ แต่ความรู้สึกนะตอนนี้มีความรู้สึกแค่เนี้ยเออ
เดียวแค่ตอนนี้
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าชอบที่จะสร้างงานจากความรู้สึกณปัจจุบัน เพราะรู้สึกว่ามันแบบมันเพียวมากๆ จุดที่เราสบายใจที่สุดคือการที่เราได้เป็นศิลปินค่ะ ดังนั้นแม็กต้องแบบพยายามยึดมั่นในจุดยืนของตัวเองที่แบบเราอยากเป็นศิลปิน แม็กไม่อยากสูญเสียตัวตนของตัวเอง จริงๆเหมือนตอนที่แม็กลาออกจากมหาลัยค่ะ มันเกิดจากการที่เรารู้ว่าเราไม่ต้องการสิ่งนั้น แค่นั้นเลยค่ะ แต่ตอนนั้นก็มีคนถามเยอะว่าจะไปทำอะไรต่อ และสิ่งที่ต้องการคือทำอะไร อยากทำอะไรอะไรเงี้ย ตอบไม่ได้ แต่แค่รู้ว่าตรงเนี้ยไม่ได้ต้องการ